ถ้าไม่เริ่มวันนี้ อีก 1 ปีก็ยังอยู่ที่เดิม คุณกำลังรออะไรอยู่? แรงบันดาลใจเหรอ เวลาที่เหมาะสม คนมาผลักดัน ขอโทษนะ แต่มันไม่มีวันมาหาคุณหรอก เพราะถ้าคุณยังไม่เริ่มวันนี้อีก 1 ปีข้างหน้า คุณจะยังอยู่ที่เดิมในห้องเดิมกับชีวิตเดิมและ ‘คำแก้ตัวเดิม ๆ’ คุณจะนั่งมองคนอื่นที่เริ่มไปแล้วบางคนเขาทำพลาด แต่เขาไปไกลกว่าคุณบางคนเขายังไม่เก่ง แต่เขาเดินไปข้างหน้าแต่คุณล่ะ คุณยังนอนกอดความฝัน แล้วพูดว่าไว้ค่อยทำเหมือนเดิม ชีวิตไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ ‘ตั้งใจจะเริ่ม’ แต่มันให้รางวัลกับคนที่ ‘ลุกขึ้นแล้วเริ่มจริง’ คุณคิดว่าความฝันมันหนีไปไหน มันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันแค่นั่งมองคุณนิ่ง ๆ แล้วคิดในใจว่า “ไอ้นี่ก็แค่ปากดี แต่ไม่เคยลงมือ” เจ็บไหม ถ้า 1 ปีจากนี้คุณยังอยู่ที่เดิมเจ็บไหม ถ้าทุกปีคุณบอก ‘จะเริ่ม’ แต่ไม่เคยเริ่มเจ็บที่สุดคือ คุณรู้อยู่แก่ใจว่า คุณทำได้แต่คุณก็ยังไม่ทำ Boss ไม่ได้พูดเพราะ Boss เก่ง Boss พูด เพราะ Boss เคยแพ้ให้กับ ‘ตัวเองที่ผัดวันประกันพรุ่ง’ และ Boss ไม่อยากให้คุณแพ้แบบนั้นอีกวันนี้แหละ ไม่ต้องพร้อมไม่ต้องรอไฟไม่ต้องรอ perfect เริ่มเลยตอนนี้ ก่อนที่อีกปีจะผ่านไป แล้วคุณต้องมานั่งเสียใจอีกครั้ง